เห็นกระรอกสีขาว แล้วก็นกมากินขามเทศตรงนี้อยู่ทุกวัน เนื่องจากต้นไม้ในป่าที่มีลูกมีผลสำหรับให้พวกสัตว์ป่าได้กินก็ไม่ค่อยจะมีละ ก็เข้ามาป้วนเปี้ยนแถวบ้านคน ก็อันตรายเพราะคนก็มองจะจับสัตว์ยิงสัตว์พวกนี้มากินเป็นอาหาร คือเข้าไปในป่า ถ้าหาต้นไม้ผลไม้ที่มันมีลูกให้สัตว์พอได้กินได้ เรียกว่าระบบนิเวศก็จะมีความสมดุล สัตว์ป่าก็จะมีชุกชุม เพราะว่ามีแหล่งอาหาร การล่าสัตว์ของคนก็ไม่ขาดแคลนนัก สมัยก่อนที่เป็นป่า ก็มีผลไม้เยอะในป่าในเขา แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเหลือแล้ว สัตว์ป่าก็หากินยาก แหล่งที่อยู่ก็ไม่ค่อยมี คนก็รุกราน ถ้าคิดในแง่ดีๆ ไม่คิดตัดหนทางตัวเองอะ เข้าป่านะเอาผลไม้พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นขามเทศพุทรา ต้นไม้ที่มันมีลูกให้สัตว์กินได้นะเอาไปทิ้งๆไว้ พอถึงหน้าฝนเนี่ยมันก็ขึ้นของมันเอง เคยไปธุดงค์แถวริมแม่น้ำโขงจากอุบลไปอำนาจเจริญ หรือว่าไปจนถึงแถบภาคเหนือ ถึงสามเหลี่ยมทองคำ เดินแล้วต้นผลไม้ไม่ค่อยมีเลย เคยไปก็คุยกันก็นอนว่า ถ้ามาอีกจะหาเม็ดผลไม้มาปลูกทิ้งไว้ตามป่า ไม่ต้องอะไรมากหรอก โยนโยนทิ้งไว้ ถึงช่วงเวลามันขึ้นของมันเอง และความสมบูรณ์ของป่าก็จะมา เราไปทิ้งทิ้งไว้ห่างๆ พอมีลูก สัตว์ป่าก็จะช่วยเอาไปแผ่ขยายเองแหละ ตามระบบธรรมชาติ และคนเดินเข้าป่าได้ยินเสียงสัตว์เสียงอะไร ความสมบูรณ์ ก็จะดูรื่นรมย์ดี น่าท่องเที่ยว ไม่ใช่เข้าป่าไปแล้วมองหาแต่ยิงแต่สัตว์อย่างเดียว ต้องเกื้อหนุนกันหน่อย เหมือนคนเนี่ย เดินไปที่ไหน ต้นไม้ไม่มี อาหารไม่ค่อยมี มันก็ไม่อยากจะอยู่ ไม่อยากจะไป มันก็ไม่ได้หนักหนาแล้วหรอก ก็เหมือนตะพายของกินนั่นแหละ ตะพายพวกขวดพวกเครื่องดื่มมาไป พอกินเสร็จแล้วก็โยนทิ้ง กลายเป็นสิ่งสกปรก กลายเป็นสิ่งปฏิกูลในป่า พวกถุงอะไรเนี่ย เอาเม็ดพวกเนี้ย เม็ดมะม่วง เม็ดขนุน น้อยหน่า ฝรั่งอะไรก็แล้วแต่ไปกินแล้วก็โยนทิ้งๆ เดี๋ยวมันขึ้นมาได้เป็นประโยชน์ เนี่ย นกหลายตัวที่มาที่นี่ มีครั้งหนึ่งที่เห็นนกกระหลอดหัวเรียกหัวจุก มา เห็นมาอยู่2ตัว แต่อยู่พักหนึ่งได้ยินเสียงชาวบ้านแถวนี้บอกหุ้ยราคาดีว่างั้น เอาเข้าไป ทำที่มหาดักซะรอบเลย ตาย เห็นตัวหนึ่งแห่กันทั้งหมู่บ้าน แทนที่จะหาผลไม้มาไว้ให้มันกินให้มีประโยชน์มันจะได้แผ่ขยาย นี่ก็หายไปนานเลยยังไม่เห็นโผล่มาอีก นกกระเหว่านี่ก็จะมาบ่อย ในช่วงก่อนนู้นจะเห็นพวก นกเขาเรียกว่านกกระริ่ง มันเหมือนนกแก้ว เห็นบินมาอยู่5ตัว ไม่รู้หายมาจากไหนไม่รู้หายไปนานแล้วพวกเนี้ย เห็นบินมาเกาะอยู่ต้นไม้ใหญ่ทางโน้น ร้องกวีกกวีก พอได้ยินเสียงก็จำได้ว่านกชนิดนี้เป็นนกที่ ไม่มีแล้วในพื้นที่แถวนี้ เพราะนกแก้วนกกระดิ่งเนี่ยมันจะหาอยู่ตามต้นไม้ที่มีโพรง เนี่ย ยอดไม้ที่ปล่อยไว้ก็สูงสูง ไอ้ไม้เครือตัวนี้ก็เวลามันมีลูกจะสุกก็จะออกเป็นสีเหลืองๆกินก็จะออกหวานๆหน่อยหนึ่ง กินคนกินก็ได้สัตว์กินก็ได้ แล้วเม็ดมันก็จะขึ้นไปทั่วเองแหละ ที่เข้าป่าเข้าเขาก็หาเก็บเอาไปปลูก ผลไม้ทุกชนิดอ่ะ ปลูกให้ป่าสมบูรณ์ มีนกมีสัตว์มาช่วยแผ่ขยาย มันก็สมดุลกัน ช่วยกันทำอย่างเงี้ยดี แม้กระทั่งสัตว์อยู่พื้นดินเหมือนกันกบเขียดอึ่ง พวกเนี้ย อันไหนช่วงฤดูกาลที่มันมีลูกมีไข่ ปล่อยมันแผ่ขยาย ไม่ใช่ไปซ้อนน้ำมากินซะหมด เห็นคนลงมาจากทรัพย์สมอทอดมาอยู่แถวนี้แหละ แกซ้อนกินเราก็บอกว่าพอกินหมดนั้นแล้วแกก็ผูกคอตายกันนะพอต่อไปจะไม่มีอาหารให้กินแล้ว กินอย่างพวกแกนี่กินชิบหายไปป่วงล้างผลาญหมด แกก็เลยไม่กล้ามายุ่งในเขตเราอีก เพราะหน้าฝนเราจะปล่อยให้อึ่งให้กบมัน วางไข่กันแล้วก็แผ่ขยาย พอมันโตมามันก็โดดเข้ามาในบ้านน่ะกลางคืนหากินอาหารกินแมลง กบเขียดเนี่ยมันจะช่วยกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลง ให้สมดุล พวกสัตว์ต่างๆไปพวกเพลี้ยพวกอะไรแมงเม่าอะไรพวกนี้ที่เข้ามารบกวนตามบ้านหรือปลวก กบเขียดอึ่งอะไรคางคกพวกนี้มันจะช่วยกินช่วยกำจัดเองแหละ ปลูกผักปลูกอะไรนี่ ลองปลูกผักไว้กลางคืนคอยออกไปส่องดูก็เห็น คางคก มาคอยกิน เราไม่ต้องไปพ่นยาเลยพวกนี้ช่วยกำจัดเองแหละ นะ นี่ก็ต้นไม้นี่ก็สูงเหมือนกัน ปล่อยไว้ ข้อคิดช่วงเช้า เนี่ยใบไม้ที่พื้นเนี่ยก็ไม่เผานะ บ้านอื่นเขาพยายามกวาดเผากัน แต่เราก็ปล่อยไว้มันคลุมหน้าดินเพราะฝนตกมา มันก็จะชุ่มอยู่ได้นาน ที่อื่นพอฝนตกมาแล้วก็แห้งหาย อันนี้ก็พื้นที่จะชุ่มนานแล้วก็ช่วยเวลามันผุสลายก็กลายเป็นแร่ธาตุ ทำให้ดินร่วนซุยไม่แข็งกระด้าง เอวังข้อคิด